สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซอง
จ้า
นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาเจอกันแรงๆแน่ บ่แม่นอย่างดี
จังได
บ่อยากเฮ็ดลงแต่เช้า
จ้า
เพราะว่าคิดว่าคุณพ่อคุณแม่สิบ่ว่าง
โอ้เป็นหยังล่ะมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันหยังคือสิคิดว่าคุณพ่อคุณแม่สิบ่ว่าง
ก็เป็นวันธรรมดานี่ล่ะ
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดงานจังซี่บ่
แม่นไปเฮ็ดงานยากงานนี่หยังซี่
อืม จ้าจ้า
นะครับก็เลย คิดว่าเฮ็ดลงช่วงประมาณนี้ละจัก5 โมง
อืม
6 โมงนี่ละ
จ้า
คุณน่ะแก้โตไปคุณบอกคุณแม่ <laughs> โมเมนต์อย่างนี้ ขี้ข้านนะครับผมความหมายนะ
เว้าไป
บ่แม่นอย่างดอกไปธุระมาคุณบอกคุณแม่หกก็แล้วเวียกแล้วงานเนาะ
ติ จ้าจ้า อื
ก็เลย
ม
หกก็สิได้เริ่มคลิปแรก
จ้า
นะครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับของ พ่อเซียนสิรินธรนะครับ
เป็นสินธร ค่ะ
สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะเลขพ่อเพิ่นกับเขา07ตรงๆไม่ต้องกลับคุณแล้ว
คุณแล้ว โอ้อ่ะเอาโชว์หลักฐานพอเนี่ย
หลักฐานบ่ใส่มันด้วย
จ้า
มาซี
เอาใส่กันนี่บอกอืม เอาคักคักโหลดนะ
เอาอันนี้คือหลักฐานเก่ากันเด้อคุณพ่อคุณแม่นี่
จ้า
อันนี้คือหลักฐานของงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1เมษายนนะครับนี่ เข่าโตกันนะครับผม07ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ
จ้า
โตวิ่งโตรูดก็คือนี่7นะครับ เลข3ตัวเกือบแตกนี่เห็นบ่นี่607ว่าจัน
จ้า
สร้างบ่เป็นเก้าเนาะขั้นเป็นเก้านี่สวยงาม
สวยงามเลย
นะครับ นี่ อ่ะอันนี้คือหลักฐานเก่านะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งแคปหน้าจอเด้อ
จ้า งวดใหม่นี่ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาสดๆร้อนๆนี่ละ
จ้า
จังใดก็สิบอกให้ฟังนะครับว่าแนวทางของพ่อนี่เป็นจังได
จ้า
เป็นตะหมานบ่เป็นตะคือบ่ มักกระจัดขัดกระพานคือเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่
จ้า
แนวทางของพ่อเพิ่นก็ให้มาเด้อให้เอาไปพิจารณานะครับบ่ได้ให้เอาไปโดดสักเนาะ
นะ
ต้องเบิ่งดีๆนะครับ
จ้า
อันนี้จังไดนี่
มีบนกับลางจ้า
โอ้มีบนกับล่างเอาเบิ่งดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่
จ้า จ้า
โอ้เซียนซองคือเขียนงงๆจักหน่อยนะมันเอาบ่เป็นหนังบ่เป็นหนัง
ให้บุญนำโชคอธิบายให้คุณบอกคุณแม่ฟังไปเบิ่งในโซนบนก่อน
อ่ะ
จ้า
เนาะ เดี๋ยวจะอ่านชุดบนให้ฟังก่อนนะครับผม
จ้า
ชุดบนของพ่อนะ เลขรัฐบาลไทยงวดวันที่16เมษายน2566นะครับ บนนี้พ่อให้วิ่ง8กับ4ครับ
จ้า
บนให้วิ่ง8กับ
จ้า
4เลข3โตให้มาหาหาง กะมี9 6 8
จ้า
5 6 8 2 9 6 9 5 8แล้วก็
จ้า
198ย้ำอีกเทียหนึ่งหาหางนะครับ9 6 8 5 6 8 2 9 8 9 5 8 1 9 8นะครับผมต่อไปก็เป็นในส่วนเลขจับคู่บนนะครับ
จ้า จ้าจ้า
6หาง ก็มี58 68 78 28 18 98 6หางแต่โตที่พ่อมักส่วนโตสำหรับชุดบนก็คือ68กับ 78ฝากกันมา2หางนะครับผมกันก็คือ55กับ77ว่าสั่น
จ้า จ้า จ้า
พ่อว่าถ้ามันเบิ่นว่าสั่น
แมนแมนจ้า
ย่านเป็นคือจังหวัดที่ผ่านมานะครับ เอาบานี้ชุดล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่ ชุดล่างบานี้ ล่างพ่อให้วิ่งไปก็คือ9กับ 6ล่างวิ่งไป9กับ6ตัวจับคู่นี่ให้มาหาหางนะครับ
จ้า จ้า
ก็มี98 97 96 95แล้วก็92
ใช่แล้วค่ะ
98 97 96 95 92โตพ่อมักส่วนโตนะครับก็คือ96กับ 95กันเบิ้ลอีกแล้ว
จ้า จ้า
ทามาเบิ้ลก็คือ66กับ44
อืม
นะครับผม
ถ้าล่างถ้าเบิ้ลนี่ในส่วนล่างสิเป็น66กับ44
แมนพ่อว่านะ
จ้า
แต่ขั้นบนนี่สิเป็น55กับ77ว่าจัง
โอ้ย
บุยอย่างล่ะ
โอ้ย
นั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ เบิดแล้วดิแนวทางของพ่อมีซ้ำนี่
หมดแล้ว จ้า
นะครับ
งวดนี้พ่อแยกบนแยกล่างให้แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นชุดร่วมกันนะคะไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ
โอ้ ชุดร่วมมิตร
จ้าแต่ว่าพอว่างวด วันที่16นี่
ครับ
สิเป็นอีกสูตรเด้อว่าสั้น
สูตรยังล่ะนี่
สูตรชุดเต็ม
สูตรชุดเต็ม โอ้สูตรชุดเต็ม เอานะครับ ลองเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ นี่นะครับ เห็นมานี่เห็นมานี่เห็นมานี่
จ้า
นี่คือตัวเลขทั้งหมดนะครับของพ่อเซียนสิรินธรนะครับ เลขรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่16เมษายน
จ้า
2566ก็คืองวดนานี่ละงวดที่ถึงนี่ละ นี่ พอแยกบนแยกล่างมาให้อันนี้คือชุดบนอันนี้คือชุดล่างนะครับบนวิ่งไป8กับ4ว่าสั่น
จ้า
บนวิ่ง8กับ4เลข3ตัวก็มี9 6 8 5 6 8 2 9 8 9 5 8แล้วกัน 198นะครับเลข2ตัวก็มี58
จ้า
68 78 28 18 98พอมักส่วนตัวก็คือ68กับ78กันก็คือ55กับ77อันนี้ก็คือในส่วนของชุดบน
จ้า จ้า
นี่นะครับ ชุดบน ชุดล่างมานี่ ล่างวิ่ง9กับ6จับคู่กับมี96โอ้ประมาณ98 97 96 95 94นะครับ
92ค่ะ
ใส่โอ้92คุณพ่อคุณแม่โอ้ยบ่แม่นมันสิออก94บ่เนาะบัดนี้
โอ้ ย
ขอโทษขออภัยครับบัดนี้เอาไหมเอาไหมสนะ98 97 96 95 92โอ้
จ้า
มันไหลลงมาเลยลืม
แมน ให้อภัยให้อภัย
เลยเว้าผิด กันก็คือ66กับ
จ้า
44นะครับเลขกันก็คือ66กับ44ตามนี้เลยคุณพ่อคุณแม่เอาแคปหน้าจอป่ะนี่
แคปหน้าจอนะคะ
แคปหน้าจอไว้เอาไว้ตะเบิง
พ่อฝากบอกว่าอันเน้นเลขวิ่งให้พ่อในเด้อว่าสั่นโตวิ่งโตลูดทั้งบนทั้งล่างน่ะฝากย้ำให้
ว่า
FC แน่ว่าสั่นพ่อมั่นใจว่าสั่นงวดนี้
พ่อมันใจเลขวิ่ง
จ้าถ้าบนเนี่ย สิเป็น8กับ4ทันทีว่าสั่นแต่คันเป็นล่างเลยสิเป็น9กับ6ว่าสั่น
โอ้ เพิ่นวางสั่นเลยนะ
จ้า
บาทนี่ ต้องลองเบิ่งคุณพ่อคุณแม่
จ้า
แต่โดยปกติแล้วเลขวิ่งพ่อนี่บ่ค่อยพลาด
จ้าจ้า
นะครับผมบ่ค่อยพลาดที่พ่อให้มานี่ เลขวิ่งมีเดินดี
แมนแมนจ้า
เข้าแทบทุกงวดแหละแต่โตจับคู่นี่ก็อาจสิมีเขาแน่พิษแน่นะครับเป็นธรรมดา
จ้า
มักบ่ล่ะเซียนซอง
งวดนี้บอกตัวเลขของพ่อน่ะบอก
แม่น
เดี๋ยวขอฝันกันเด้อเพราะมันยังต้นงวดอยู่แหม
ยังบ่ฝันบ่เธอน่ะ
โอ้ยฉันบ่มีเวลาฝันเลย
ปกติเธอคือนอนหลายอยู่เป็นหยังเธอคือบ่ฝันฉันถามนะ
หั่นล่ะ นอนหลายแล้วมันเลยบ่ฝัน
ทั้งกินหลายทั้งนอนหลาย
อุ้ย นั่นนั่นอีกแล้วเด้อเธอน่ะ
ทั้งกินหลายทั้งนอนหลายยังบ่ฝันอยู่จังใดก็อย่าลืมเดี๋ยวฝันให้คุณพ่อคุณแม่
งวดนี้คิดว่าสิฝันอยู่ดิหูโตอยู่ ว่าสิฝันได้เลขอยู่งวดนี้
โอ้ จังซี่ก็มีบ่อยู่นี่ นะครับ เอานะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
จ้า
สำหรับของเลขของพ่อเซียนสิรินธรเนาะ
จ้า
งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 มักกะจัดนำเพิ่น บ่มักกะผ่านไป
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
ก็เลือกเอาเพิ่นให้แม่เบิ่งซื่อๆว่าเพิ่นคำนวณออกมาแล้วมันเป็นจังซี่เด้อ
ครับ
ได้ตัวนี้ ถ้าฝันได้หรือเป็นไปถืกใจตัวเลขที่เฮาคิดไว้ในใจก็ค่อยหยิบค่อยจับเนาะขอเพิ่นให้เป็นแนวทางเด้อคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
บ่ได้มีหยังมาการันตีนะคะ ว่าตัวเลขของเพิ่นจะมาแน่นอน 100% นะคะ
ครับ เอาตามนั้นละคุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้เนาะก็มีซ้ำนี่เบิดแล้วก็ขอขอบคุณ
จ้า
FC แฟนช่องนะครับ คุณพ่อคุณแม่ บ่ว่าจะเป็นขาประจำหรือขาประจร
จ้า
ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้ คอยดูโฆษณานะครับสิได้มีเงินมาเติมน้ำมันนะครับ
จ้า
ไปหาแนวทางมาให้คุณพ่อคุณแม่นั่นล่ะ
อืม รอบนี้มาหาไก่แน่
มาหาไก่
ค่าน้ำมันโอ้ย
เว้าถึงค่าน้ำมันนะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อใจดีท่านหนึ่งแล้วก็คุณแม่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับ
จ้า จ้า จ้า
ให้ค่าน้ำมันบุญนำโชคมา
อ
ซอืยค่าน้ำมันบุญนำโชคมาว่าเห็นบุญนำโชคว่าจะเดินทางมากรุงเทพนะ
ม จ้าจ้า
เรียกว่าถือกดอกว่าสั่นแต่ก็อยาก ซอยลูกว่าสั่น
ซอยซอยจ้า
นะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม
ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับ เดี๋ยว มีข่าวสารอย่างดีๆ บุญนำโชคจะฟ้าวแจ้งให้นะครับผมเอาจังใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ
จ้า
FC ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ